นู่นนู่นเหรอ เจ็บจัด เจ็บมาก
ทำไฟปะ
เออเนี่ยหลังหลังหลังกิ่งไม้เลยกูซ้อน
หวยเอ้ย เคลียร์แมลงกัน
ตายตายเฮียเฮียจะซามูไรอะ รอรอว่ามีไนโคแน่นอน อี เฮ้บอย เฮ้บอย come on man
ขอเลยแล้วกันนะ <laughs>
เฮ้ยตรงนู้นมีเสียงนก
นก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 เพื่อน
นกร้อง มาละ
มันเก็บเก็บศพอย่าง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ขอ
เฮ้ย คนนะ
มีอีก กูเห็นนกบิน นกบินใกล้ๆไอ้เหี้ยน่าจะได้ยินเสียงเราลั่นกันนะ
เสียงเท้าอยู่แถวนี้
มาแล้วไปนู่น
ตาย
แม่
ตัวมีเปล่า นั่นไง
มี
เอา
ไปไหนอ่ะเพื่อน
เจ็บ
ไม้กู แทงก่อน
ที่ซามูไรอีกแล้ว
<laughs> กูสาเก็บไม้กูได้แทงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว มาอะไรใครวะ
มีแต่พวกเราเนี่ยม่อนศพอยู่นี่นะป่ามันนะม่อนม่อนปืนดีด้วย เจ็ดหนึ่งไซโคน ไป
เจ็ดหนึ่งไซโครนเหรอ
เออมันเอาของแพงมา
ไปขี่ จุบเก็บเสียงด้วย
เหลือสองตัวนี้มันเพื่อนมันเป็นเพื่อนไอ้ตัวนั้นวะ
ก็อาจจะใช่วะเหมือนมันมันรู้มันรีบวิ่งมาเลย
อารมณ์แบบว่า อารมณ์แบบว่าเพื่อนโดนยิงแต่วิ่งมาไม่ทัน
เฮียผีไฟด้วย
ตอนนี้แม่งคิดถึงปืน flare เลยสัตว์ เฮ้ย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 
อ่ะจุดเด่นเลย เจ็บ ตายหนึ่ง ตายสอง
โอ้โหเพื่อน ไม่แบ่งเลย
เด็กตวง
ลองปีนบันไดขึ้นมานะ
เอาไปเก็บบอสกันนะ เฮ้ยมันกำลังไปหามึงเอง
เพื่อนเพื่อนมันอยู่เพื่อนมันอยู่ เฮ้ยเอ้ยป๋าติดบันไลแล้ว
ตาย
หนามเหรอ
ขึ้นเล่นเลยกูซ้อนอยู่
ปืนเหรอเฮียแล้วมันยิง
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพันเลือดกัน
ตายสอง หมดยังวะ ตาย
โดน ทางนู้น ขอรีลูกก่อน
ข้างล่างใต้ตีนมีนะ
อยู่หน้าถ้ำ แต่กูไม่รู้มันย้ายไปไหนแล้ว
ตรงนี้มีนะเอ็ด
อ่าฮะ
เสียงย่องอยู่ในนี้วะ
วิ่งเข้าถ้ำ อ่าใช่มันอยู่ในนั้นตัวหนึ่ง เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้ย่องมาละ เฮ้ยหลังหลังเข้าอ่ะ
อ่าฮะ เอาวิ่งดูฮะ
นี่นี่นี่ในพุ่มเนี่ย เจ็บ
วิ่งอยู่ เย้ยไม่มีมุมหลบเอาย้าย
กลับทางเก้าไปไหม
เว้ย กูไม่มีมุมไอ้สัตว์เดี๋ยวให้กูหลบก่อน
ตายหนึ่ง ไปข้างบน เฮ้ย
หวยนี่ เจ็บแรกมีตรงที่กูนอนอ่ะไอ้เหี้ยนั่งนิ่งเลย ที่จูกเยอะนะเพื่อน
เอ็ดกูต้อง reload กระสุนตอนนั้น
เอาเลยเอาเลยเอาเลยทำอะไรทำ
เฮียนุ่นน่าจะชุบเพื่อนทันละ เฮ้ยไป ข้างบนนะข้างบนนะ เดี๋ยวมาเคลียร์
ข้างล่างมี
ตายหนึ่ง
ข้างล่างใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวขึ้นข้างบน สัตว์ไม่มีใครล่าบอสกันแล้วไอ้เหี้ย
ตายหนึ่ง ไอ้คุมได้ก็เป็นเจ้าของบอสอ่ะบอกแค่นี้แหละ
กูล็อกล็อกศพนี้ไว้ก่อน มีเสียงกระโดด
ตรงมืออะ
อ่าอ่า
เจอแล้วเจอแล้วไอ้เหี้ยอยู่ข้างล่าง เฮ้ยยาก็ไม่มี ตรงหลังหินก้อนใหญ่เลย กำลังทุบ
ล้มล้มล้ม
สวย
ลูกหมดเพื่อนกูต้อง
หลังหิน
ใช้ปืนละ
เฮ้ยปาปาระเบิดไฟไปมา
เรียบร้อยเรียบร้อย
สวยเด็กตวงเอ็ด
หน้าไม้ตวงปืนตวง มีอีกไหม
หมดเพื่อน
โอเคกูลงมานะ
ลงเลยลงเลย อืม เยี่ย
ไอ้เหี้ยขอเลือด
วันนี้มันวันของเรา